สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมค่ะ คุณทรัมป์และคุณปูตินคุยกันแล้วได้เงื่อนไขเพื่อเดินหน้าเจรจาต่อไปกับยูเครนสหภาพยุโรป โดยประธานาธิบดียูเครนและเลขาธิการนาโตรวมถึงผู้นำชาติพันธมิตรบางราย มีกำหนดหารือกับคุณทรัมป์ที่ทำเนียบขาววันนี้ นักกลยุทธ์KTAMมั่นใจว่าสงครามยูเครน ซึ่งมองว่านี่แหละคือ World War III ยุคใหม่ใกล้จบ ตั้งแต่เห็นข่าวคุณทรัมป์ คุณแวนส์ และคุณเซเลนสกี้โต้เถียงกันอย่างรุนแรงในทำเนียบขาวเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดยให้เหตุผลไว้ใน Weekly Strategy ฉบับวันที่ 3 มีนาคมค่ะ สงครามยูเครนใกล้เลิก เพราะสถานการณ์ดังกล่าวทำให้win-win รอบวง ดังนี้ คุณทรัมป์คงอยากเก็บคุณเซเลนสกี้เอาไว้เพื่อถ่วงดุลไม่ให้คุณปูตินได้เปรียบมากเกินไปในเกมภูมิรัฐศาสตร์ คุณปูตินน่าจะได้ดินแดนบางส่วนของยูเครนช่วยเสริมเสถียรภาพอำนาจของเขา และคุณเซเลนสกี้เอาตัวรอดทางการเมืองสำเร็จ จากเดิมที่เคยเผชิญทางตันด้านการเมือง เพราะหากสงครามจบแล้วต้องเสียดินแดนบางส่วนให้รัสเซียไป เขาก็คงจะตอบคำถามได้ยากเหลือเกินว่าทำไมถึงไม่ยับยั้งสงครามตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อน นักการเมืองยุโรปได้ข้ออ้างที่จะใช้จ่ายงบป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น เพราะต้องสนับสนุนยูเครนเพื่อสู้ภัยคุณปูตินต่อไปโดยลำพัง ในยามที่สหรัฐตีตัวออกห่าง ฟังคอมเมนต์กันต่อในรายการค่ะ และ Fund to Do มีสินทรัพย์สภาพคล่องคือกองทุน KTST Plus เกิน 30% หลังปรับพอร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เตรียมพร้อมรับความผันผวนและโอกาสก่อนสัมมนาแจ็คสันโฮลศุกร์นี้ มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,259.42 จุด ลบ 0.57% มูลค่าการซื้อขาย 48,320 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงเริ่มมีแรงกดดันให้fund flow ไหลออก หลังเงินบาทกลับมาอ่อนค่า ในดัชนี PPI สหรัฐสูงกว่าคาด กระทบการตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ขณะที่ valuation หุ้นไทยแพงและขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆ ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 72,316 ล้านบาท อายุพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.18%ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 32 บาท 43 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทขยับแข็งค่าจากช่วงเช้าเล็กน้อย แต่ยังเกาะกลุ่มไปกับค่าเงินภูมิภาค แกว่งตัวในกรอบแคบๆ รอปัจจัยชี้นำใหม่ ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ โดยรับปัจจัยหนุนจากการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่ขยายตัวดีเกินคาด ซึ่งช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ 43,378.31 จุด บวก 1.71%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกด้วยรับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่ารัฐบาลจีนจะออกมาตรการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ หลังมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอเกินคาดหลายรายการ ซึ่งรวมถึงยอดค้าปลีกและการผลิตภาคอุตสาหกรรม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,696.77 จุด บวก 0.83%ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์หลังจากทำสถิติสูงสุดระหว่างวัน โดยรับแรงหนุนจากการที่หุ้น United Health พุ่งขึ้น หลังบริษัท Berkshire Hathaway เพิ่มการถือครอง ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ลดลง เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ผสมผสานกันทำให้เกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายการเงินของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ 44,946.12 จุด บวก 0.08% S&P 500 ปิดที่ 6,449.80 จุด ลบ 0.29% และ NASDAQ ปิดที่ 21,622.98 จุด ลบ 0.40% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันศุกร์เนื่องจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มการเงินขนาดใหญ่ปรับตัวลง ขณะที่นักลงทุนจับตาประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐและรัสเซีย CC40 ปิดที่ 7,923.45 จุด บวก 0.67% DAX ปิดที่ 24,359.30 จุด ลบ 0.07% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,138.90 จุด ลบ 0.42%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนยังคงคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนหน้า หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ผสมผสานจากสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเทกซัสตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ลบไป 1.81% ปิดที่ 62 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนรอผลการเจรจาระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ และคุณวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งอาจนำไปสู่การผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจากการทำสงครามในยูเครน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ 1.48% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 85 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเล็กน้อยในวันศุกร์หลังข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดได้ลดความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนหันไปจับตาการเจรจาระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและคุณวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์2เดือนธันวาคมลบ 0.02% ปิดที่ 3,382 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนสิงหาคมจากสมาคมผู้สร้างบ้านแห่งชาติสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ